นิทานก่อนนอนในวันนี้นะครับ ก็ กาลครั้งหนึ่งเมื่อวานมานี้ ผมได้เดินป่วย จากเมืองใหญ่กลับสู่รังนกในป่า ระหว่างทางได้เจอแม่มดที่หกล้มอยู่ ผมด้วยความที่จิตใจเมตตาชายชาตรี เลยไปช่วยท่านและถามว่า มีเงินไหมไม่ ท่านถามว่าเป็นอะไรไหมครับ แม่มดตอบด้วยสีหน้าที่กังวลบอกว่าอย่ามาปล้นฉันนะบอกไม่ ฉันไม่เป็นอะไรไอ้หนู ว่าแต่มาทำอะไรในป่าลึกแห่งนี้ ผมก็บอกไปว่าผมกำลังจะกลับไปรังครับ ผมป่วยด้วยพอจะมี ยาให้ผมสักเม็ดสองเม็ดไหม แม่มดได้ยินดังนั้นก็บอกว่าข้าเนี่ยมียาสุดพิเศษให้เจ้า เจ้าลองไปกินนะ ผมก็บอกว่า ผมขอแค่ยาแผง7 บาท1 เม็ดหรือ2 เม็ดก็ได้ครับ เขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณเอาไปกินซะกินให้ข้าดูเดี๋ยวนี้ผมได้ทำตัวไม่ถูกด้วยความป่วยแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็กิน น้ำยาของเขาไป จนกระทั่ง เกิดเรื่องบางอย่าง